ถึงตรงที่มีพัดลมใหญ่แล้วพี่น้อง เห็นไหม ฉันจะมาทุกปี โอ้ ขับมาตั้งนานเพิ่งจะถึงตรงนี้ ตรงพัดลมหมุนใหญ่ๆ นี่ ถึงแล้ว คิดว่าถึงตรงไหน มาถึงตรงพัดลมตัวใหญ่ๆ นี่เอง ที่ปั่นไฟพี่น้อง เพิ่นบอกข่อย บอกว่าที่ปั่นไฟ หนาวเด้ หนาวเด้ บัดนี้ข่อย อุ้ย รถกระโดด ดีแต่ว่าเอาผ้าห่ม เอาผ้าห่มผืนน้อย เอามานำพี่น้อง ใกล้มืดแล้ว 2 ทุ่มแล้วพี่น้อง ใกล้จะมองไม่เห็นแล้ว กล้อง โอ้ เยอะตัวเนี่ยหิมะ แถวนี้ยังมีหิมะอยู่ติ แถวคนโทนสังกาเล่นคือบ่เห็นมีหิมะตก
Graubünden.
ฮะ
Kanton Graubünden ist das.
Dieser Kanton Graubünden.
Ja.
Graubünden hat immer noch Schnee, Graubünden. ชมหิมะเพลินๆ ไปนำกันพี่น้อง 2 ทุ่มกว่าแล้วจ้า ยังไม่มืดเท่าไหร่พี่น้อง อากาศมันจะเข้าหน้าร้อน เวลานาฬิกามันก็เลยปรับช้าลงพี่น้อง ปรับช้าลงหรือว่าปรับเร็วลงบ่รู้ ขาวโพลนไปหมดพี่น้อง ไอ้ที่ขาวๆ นี่คือหิมะนะ ยังไม่มืด ฉันก็ถ่ายวิวไปเรื่อยๆ พี่น้อง เพราะยังไม่มืด โอ้โห Da ist so viel เนาะ ว้าว เด็ก ทำไมเยอะจังตรงนี้ เอาโทรศัพท์แนบกับกระจก กระจกหน้ารถเราพี่น้อง ไม่มันกระเด้ง เอาค้ำไว้ อ้าว ตอนนี้ก็จะลอดสะพานแล้วเนาะพี่น้อง ลอดใต้สะพาน เดี๋ยวพักกล้องก่อน ชมไปเรื่อยๆ จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวก็มืดแล้ว เดี๋ยวก็ไม่ได้ถ่าย ขอบคุณเด้อจ้าที่รับชม เพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ ดวงพระจันทร์ก็ขึ้นพี่น้อง ตะวันก็ยังส่องยอดเขาอยู่ เออ เนาะ